สวัสดีจ้าทุกคนสบายดีทุกคน วันนี้ มานำเมนูเสนอ ของหวานทุกคน วุ้นจ้า วุ้น นุ่มคออร่อย วันนี้เรามากินอัน สายหวานกันทุกคน โอ้ยเป็นตาแซ่บเลิศเลิศเลิศ นุ่น อืม นุ่น อืม อืม นุ่มเล่น แซ่บ บ่ได้ บ่ได้ใส่น้ำตาลนะ คืออัน เอาใส่น้ำอันโคลาบอย อืมอร่อย กรุบกรุบ อืม ก็ฟิน แซ่บ อือหือ สุดจัดประหลัดบอกเลย แซ่บ ไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องแซ่บหลาย แต่ว่าอันเฮาบ่ใส่น้ำตาลก็ได้ถ้าเฮาบ่มักนะ มันจะบ่หวานนะ บ่ได้ใส่น้ำตาล อือหือ อย่าง อร่อย นู่น อืม อร่อยมากๆ มื้อนี้ กินมุมในห้องในห้องนอนโลด เพราะว่าอีกห้อง ที่ไปกินนะ แอร์ข่อยเสียแอร์ข่อยพังมันร้อน อืม อร่อย อืม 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 อร่อยจ้ะทุกคน อืม ลองสิ แบบ เมื่อวานนี้บ่ได้อัดคลิป เข้าเวียก เวียกหลาย ก็เลยบ่ได้อัด มาลุย อืม อร่อย กินเบอร์ ตั้งเยอะ แซ่บแซ่บ อืม มาพอหอมหอมปากหอมคอเนาะทุกคนเนาะ อืม ไปหากิน ไปหาเห็ดกินแซ่บ บ่ต้องใส่น้ำตาล คนละบ่อยใส่จบ อร่อย อย่างแรงแซ่บ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ทุกคน อร่อยมากคิดถึงเด้อ จุ๊บจุ๊บ